ตอนปลาแดกครับโอ้ เจียกน้ำปลาแดกที่เปียกๆ <clears throat> น้ำมาเจียกเกีย เจียกแก้วพริกผงพี่น้อง ติดขาวอากลาก สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้แรงนี้ครับป้าพี่ป้าน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุคนแล้วครับเปลี่ยนรสชาติครับเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ บักม่วงครับพี่น้อง บักม่วงสามฤดูครับสมบักโอ้ยรับตาลงเห็นแม่หิหอยสามตัวสี่ตัวคนละพี่น้องตัวซับเบ็ดเทพแล้วพี่น้องบักม่วงสามฤดู ไอ้กะทิน้อยเอามาฝากครับพี่น้อง เอามาฝากสมบักโอ้ยว่ามันคักยุ่นแล้วงั้นใดก็มาซีมกันเบิ่งนะพี่น้องมันสิสมซ้ำใดซ้ำไอ้ซ้ำคำลำลำลือบ่เพิ่นว่าอาทิน้อยว่าสมคักเด้นะปุ้ยปะนะเอาสมบ่สมฮู้จักกันละครับมื้อนี้ อันนี้ปลาแดกครับหรือว่าปลาแดกโน่งครับปลาแดกตอน พุ่นน่ะ ปลาดุกนอนเลียดเฟียดอยู่นั่นครับอ่ะ โอ้น้ำลายแตกอันนี้แก้วพริกผงครับบ่าวปุ้ยเห็นแล้วครับ มีข้าวคั่ว ผงชูรสเกียร์ พริกผงใส่เล็กน้อยครับอันนี้ปลาแดกล้วนๆหรือว่า ปลาแดกหวานเฮาล่ะครับ มามาพี่น้องมากินบักสมครับมื้อนี้ตอนค่ำๆจังหน่อยหน่วยใหญ่เป่งๆครับ อืม ตักใส่เลยพี่น้อง ปลาแดกใส่เล็กน้อย เอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย มามาครับมา อืม โอ้ เราเบิ่งปลาแดกกันนะครับบัดนี้ น้ำปลาแดกครับ ลองเบิ่ง อืม น้ำปลาแดกก็แซ่บ ปลาแดกโน่งครับ สมจี๊ดอีหลีพี่น้องเอ้ยมามาครับมากินบักสมตอนน้ำค่ำ อืม โอ้ รับตาลงมันแม่หีหอยตัวซ้ำเพชรเทียบพี่น้องเอ้ย นี่พริกผงครับ มีหลายรสชาติมักปลาแดกหรือมักพริกผงครับ แจ่วผง อืม หอมข้าวคั่ว มันสิมักแบบหน่วยก็ได้ <coughs> เกลี่ยเลยครับพี่น้อง อืม จำน้ำปลาแดกครับ อืม ปลาแดกโหน่งหอมหินหิน มามาแล้วแฟนคลับสุขุสุขคนครับ อืม เลยการเลยกะทิหน่อย ส้มเป็นส้ม ดวกเป็นดวก แจ่วผงครับ สวยน้ำกันครับพี่น้องแจ่วผง อืม เจียบปลาแดกมากครับ ตุลิตุลิค่อยหน่อยเก็บตุ่มกินนมมาอิ่ม อืม ง่ายครับง่าย อืม อืมนี่นี่ละ ลุมปูด ง่ายมองปลาแดกครับยันพี่ยันน้องไม่เห็นตอนน้ำ บ่าวปุ้ยตะหลุมน้ำใส่เต็มโกนในมันครับ อืม ตาใส่มองกล้อง <coughs> แก้วมีสองชนิด ชนิดน้ำ หรือชนิดผงบุย อ่ะใส่กันอีกครับ อืม อืม มาเด้อแฟนคลับสุขุมสุขคนครับมื้อนี้กินบักส้มแก้แดดพี่น้อง ตอนตะเวนที่ตกดิน ขึ้นคืออยากเจ้าเจ้าพี่น้องไอ้พอดีกับกะทิหน่อยมาฝาก ส้มเด้นะปุ้ยปะนะนั่นละหึงมักสนอก จัดไป แล้วเขากินมะม่วงมาได้ปลาแซ่บเป้าเรื่องนั้นเลยพี่น้อง <laughs> ถ้ามันกินมะม่วงป่าแบบ บ่แตกไปในที่มัน ตอนปลาแดกครับ ปลาแดกปลาดุก ปลาแดกแซ่บก็หลับงัวมันว่ะ โซยเข้าไปอีกครับ อืม โอ้ สุดยอด ถวนจี้ดีพี่น้องเลย สร้างสม พริกผงครับตัวเล็กแก้วน้ำปลาแดกหน่อย เข้ากันลองซองเลย ได้เปียงละค่ำพอดี เกียกน้ำปลาแดกที่เปียกๆ <coughs> น้ำมาเกียกเกีย เกียกแก้วพริกผงพี่น้อง ติดขาวอากลาก ในมันครับ เฮ็ดให้ผสม เกียกอีกคือเอาล่ะครับ โอ้ มาเด้อแฟนครับคุณทุกคนครับมาเนี่ย สมแก่แดดครับ เอาในออก สิว่า กินหอดในไปสิว่าพี่น้องครับ ผู้คนก็มาแก่แดดเด้อพี่น้องโลกก็กินตอนค่ำแล้วแต่ถนัดมีตอนใดฟาดยามนั้นเลยพี่น้องไอ้บ่าวปุ้ย อืม โซ่เข้าไปครับ เขากำลังถอกพอดีครับพี่น้องนั่นก็เริ่มแก่แล้ว เขาดอบ่าวปุ้ย ข้างนี้เขาบ่าวถนอม เขามะลิหนึ่งศูนย์ห้า อันนั้นเขาดอครับแต่ว่าศูนย์ยังบุ อืม ขอข้อหก โอ้ ให้มันหกว่าท่านพี่น้องสม โอ้ ตาใส่หมอกล้อง แจ่วพริกผง แมวสินผู้เฮ็ดบ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าแล้วครับ ขอทาอยู่ได้การเลยเข้ากันลองซอง อืม โอ้ น้ำฟงลวกเลยพี่น้อง ตอนปลาแดกครับโอ้ หน่อยโจกโจกน้ำ โอ้ปลาแดกนวงพี่น้อง อืม สมอีหลีตัวละกระถินน้อย ง่ายๆเลยครับ <coughs> จิ้มได้ออก โกนโจกโวกเลยบัด คุยแก้วหน่อย <coughs> เก็บหลักฐานกันครับ ใน เอ้า หลุดไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ เหลืออยู่แซ่บบางเงี้ยพี่น้อง เหลืออยู่หาหน่วยครับ ไว้จะตำ กินกับข้าวคักปันหยังเลย โอ้แซ่บสุดยอดเลยยังไงก็ ขอขอบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามที่ชม บ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อครับ บ่าวปุ้ยจุ๊ผักมื้อนี้บ่ได้พากินข้าวครับมื้อนี้พากินบักส้มบักม่วงสามฤดูครับคือว่ากระถินน้อยมาฝากครับแซ่บส้มมันหอมอุ้ยได้ครบรสชาติเลยพี่น้อง <laughs> เอาวันนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักเก้าครับว่าสวัสดีครับบ๊ายบายกิ้วกิ้ว